กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะอ่ะนะคะช่วงนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค ดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงนะคะด้วย เอ็น เค มีภูเขาและก็เกอร์ซิตินนะคะลองทานดูคุณผู้ชมค่ะราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะใครที่ป่วยบ่อยลองทานเสริมลงไปนะคะหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทโปรสองกล่องเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อได้เลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นั่นเองนะคะ พี่เดชาหรือทนายเดชานะคะหรือคุณเดชาที่น้องๆนักข่าวรู้จักกันนะคะทั่วฟ้าเมืองไทยเป็นทนายชื่อดังนะคะ ตอนแรกนะคะตอนที่แม่ตั๊กยังฉันใช้คำว่าแม่ตั๊กไม่ได้หรอกเพราะตั๊กมันรุ่นลูกฉันแล้วล่ะเธอสามสิบเจ็ด สามสิบแปดเนี่ยมันรุ่นลูกฉันแล้วนะต้องใช้คำว่าตั๊กแล้วกันนะคะตั๊กนะคะแต่ตั๊กไหนดิฉันก็ไม่รู้นะคะคำว่าตั๊กคนชื่อตั๊กในวงการบันเทิงก็มีเยอะนะคะตั๊กมยุราก็มีตั๊กมงกตก็มีตั๊กสิริพรก็เยอะนะคะตั๊กไหนก็ไม่เดากันเอาเองนะคะ ทนายเดชาก่อนที่ตั๊กเนี่ยนะคะเขาจะโทรไปปรึกษาเนี่ยทนายเดชาเขาบอกว่า เช่าร้านทองไลฟ์ขายทองอันนี้ทนายพูดไม่ใช่พี่เต๋าพูดนะคะแหกตาประชาชนจากกรณีดราม่าในโลกโซเชียลนะคะว่ามีทองปงทองปลอมทองชุบนะคะแต่ไม่มีทองหยิบทองหยอดนะคะจนเขาเรียกว่ามีคนคนหนึ่งเขาอ้างว่านะคะเขาก็อ้างเขาไม่ได้บอกร้านทองว่าร้านไหนนะรันเขาไม่ได้บอกว่าเขาไปได้มาจากร้านไหนเขาเอาไปให้ร้านทองตีนะคะร้านทองบอกไม่รับซื้อนะคะไปหลายคนก็โดนกันไปหลายร้านนะคะจนสุดท้ายเนี่ยนะคะทนายเดชาเขาก็เลยออกมาพูดถึงในคลิปดังกล่าวซึ่งนอกจากทนายเดชาแล้วก็ยังมีแพรรี่ไพวันด้วยเนาะเขาก็เตือนกันนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นร้านทองคนขายทองเจ้าของร้านเองก็ออกมาเตือนกันอย่างเยอะแยะมากมายแต่ทีนี้เนี่ยนะคะเธอจะให้น้ำหนักมันหนักมากที่สุดเราก็ต้องไปฟังคลิปแรกคลิปแรกของพี่เดชาหรือทนายเดชาของเรากันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
นะครับ ไพวันเตือน มันจะมีร้านทองประเภทหนึ่งที่ไม่มีหน้าร้าน นะครับแต่เวลาไลฟ์สดดันมีฉากหลังเป็นร้านทองไอ้แบบนี้มึงก็แหกตาประชาชนเนี่ยแถมมีทองโชว์อยู่เต็มตู้ ร้านทองประเภทนี้ให้ระมัดระวังไอ้แบบนี้คือการหลอกลวงประชาชนนะเป็นการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มึงไปยืนอยู่หน้าร้านทองชาวบ้านเขา นะครับนะไปเช่าร้านทองเขาแล้วก็มึงก็ไลฟ์สด แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงมึงไม่มีร้านทอง การที่มึงไปยืนอยู่ที่หน้าร้านทองทั้งๆที่ไม่ใช่ร้านทองมึงเนี่ยมันก็ทำให้คนเข้าใจผิดพฤติกรรมดังกล่าวนะเขาเรียกว่าฉ้อโกงประชาชน เพราะฉะนั้นใครที่ได้รับความเสียหายจากร้านทองที่ไม่มีร้านแต่เสือก นะเวลาไลฟ์สดและมีแผงทองอยู่ด้านหลัง มีทองโชว์เต็มตู้แบบนี้เรียกว่าฉ้อโกงประชาชนจ้า
อ่ะนะคุณผู้ชมนะคะ อันนี้คือคลิปแรกนะคะที่พี่เดชาของเราเนี่ยนะคะได้ออกมาบอกนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะเอ่อ ตั๊กเนี่ยนะคะต้องใช้คำว่าตั๊กเพราะใช้แม่ไม่ได้นะคะเพราะที่ฉันมีแม่คนเดียวนะ <laughs> ฉันมีแม่คนเดียวอะลัน แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นรุ่นรุ่นลูกดิฉัน <laughs> เขาใช้คำว่าแม่ไม่ได้ เราไม่สมควรเรียกลูกว่าแม่นะคะเออนะคะ หลังจากที่ทนายเดชาได้ให้สัมภาษณ์ไปนะคะ ก็ทางตั๊กใช่ไหมเขาก็โทรมาปรึกษาใช่ไหมเออนะคะ โทรมาปรึกษา แต่เราไม่ได้มีคลิปนั้นใช่ไหม เขาก็บอกว่าเขาบอกว่าเขาถูกใส่ร้าย เอาง่ายๆเลยเขาถูกใส่ร้าย แล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยนะคะเขาบอกว่าร้านนั้นทองไอ้ไอ้กุหลาบ Golden Flower น่ะไม่ใช่ของเขา นะคะ แล้วก็ เขาก็อ้างว่าไม่ใช่ของเขาเขาอ้างว่านะคะ หลายคนก็สงสัยว่าตกลงแล้วเนี่ยใครโกหกกันแน่ หลายคนตั้งข้อสงสัยนะคะ แต่หนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะที่เคยร่วมงานกับทางร้านเขานะคะ นั่นก็คือคุณเน็ตไอดอลมือหนึ่งของเมืองไทยนะคะ ก็คือคุณแม่ลีน่าจังนะคะ ทีนี้คุณแม่ลีน่าจังเนี่ยนะคะจะว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องนะคะ ที่มันมีร้านร้านหนึ่ง แต่เขาไม่ได้ระบุชื่อว่าเป็นร้านไหนนะคะ เอาทองแบบว่าไม่ได้คุณภาพมาขายให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าก็นำไปขายต่อมาได้ แล้วก็ขายได้ในราคาที่ถูกมากถ้ามีคนรับซื้อ คุณแม่จะว่าอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ในฐานะในฐานะที่คุณแม่เป็นทนายสาวแสนสวยนะคะ เซ็กซี่มีมงบนหัวนะคะ ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
พวกโง่ออนไลน์จะถูกไหมคะออนไลน์ตอหลดตอแหลอวดร่ำอวดรวย มึงดูเส้นทองกูเนี่ยเส้นเท่าหนวดกุ้งเนี่ยสี่หมื่นกว่า แล้วมึงไปซื้อทองเฮียอะไรดอกกุหลาบหลอกก็เริ่มจะได้ทองสามพันบาทอีควายโง่อยากตอแหลอยากอวดร่ำอวดรวยมันก็ต้องอย่างนี้เลยกูซื้อจากประตูน้ำแถวบ้านกูเนี่ย นี่ไง หนักสามสิบบาท แต่กูซื้อมาสี่ร้อยอีควาย อยากซื้อถูกก็ไปซื้ออย่างนี้เลยเขาเรียกทองชุบเนี่ย เนี่ยสองเส้นเนี่ยกูซื้อจากแถวบ้านกูประตูน้ำเนี่ย สองเส้นเนี่ยแปดร้อยบาท แล้วกูก็เห็นอีแม่ค้าออนไลน์ตอแหลอุ้ยเอาทองมาบอกว่าเนี่ยสิบสิบสิบจะขายทองหยิบออกมานั่นแหละทองชุบแบบนี้หมด
ค่ะ คุณแม่ไม่เน้นของแท้นะคะ คุณแม่เน้นของเทียม <laughs> แม่ลีน่าไม่เน้นของแท้นะคะ คุณแม่เน้นพ็อปกับของเทียมเท่านั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราติดตามรายการโหนกระแสวันนี้เนาะสรุปแล้วเนี่ยจะหมู่หรือจ่าหรือว่ายังไง เดี๋ยวมันก็ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่โกหก แล้วก็ต้องออกมาโป๊ะแตกในรายการนี้เพราะเดี๋ยวหนุ่มกรรชัยหรือพี่หนุ่มของเราเนี่ยเขาต้องต้อนจนจนอยู่หมัดอย่างแน่นอนนะคะ ว่าใครโป๊ะใครหลอกใครโกง เดี๋ยวหลายคนไม่ต้องไปตั้งข้อสงสัยรอรายการโหนกระแสนะคะ พักกันสักครู่หนึ่งก่อนกับคุณผู้ชมค่ะนะคะ ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค อันนี้ของแท้ไม่มีชุบนะคะ เอ็น เค มีสารสกัดจากพลูคาวและก็เกอร์ซิตินนะคะใครที่ป่วยบ่อยเป็นเบาหวานความดันโรคปอดรูมาตอยด์ลองทานควบคู่กับยาดูนะคะอาการจะดีขึ้นหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทโปรสองกล่องเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทสั่งซื้อได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมนะคะยังตีกันไม่หยุดยังตีกันไม่เลิกนะคะแล้วก็ยังไม่เลิกตีนะคุณผู้ชมนะคะสำหรับพ่อค้าออนไลน์ใช่ไหม พูดเรื่องเกี่ยวกับทองปลอมใช่ไหม ที่หล่อๆนะ อ๋อเหรอแล้วก็อีกศึกนะอีกศึกศึกหนึ่งแล้วกันเนาะ แม่สีตางบัวทองนะคะแม่สีตางกับเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะแล้วก็ลูกชายแม่สีตางตอนนี้เขาบอกเปิดศึกกันหนักมากเลยนะคะคุณผู้ชมขานะคะอาจจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ